สวัสดีครับ ผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถขุด <laughs> ไอ้หนุ่มซามูไรเล่นท่ายากครับ ไม่ ยกล้ออีกข้างหนึ่งหรือว่ายกแท็กนะครับ ลอยลำเลย แหม่ดีนะที่ค้ำทัน ไม่งั้นก็เป็นเรื่องนะพี่น้อง นี่เจอ น่าจะเจอ ตรงนี้ลึกครับ บ่อเก่า บ่อโบราณ ว่าจะมาตกแต่งแต่ว่า ไม่พลาดท่าพี่น้อง นึกว่าดินตรงนี้จะแข็ง พอเอาดินแข็งลงไป เดินลงไปก็ยุบข้างหนึ่งครับ ยุบข้างหนึ่งเลย <laughs> เป็น ZX 200-1 ก็เดี๋ยวค่อยแก้ครับนะ ดับเครื่องทันอยู่ ไม่เป็นไรนะ เครื่องยนต์ น้ำมันก็มีซึมนิดหนึ่ง เพราะว่าน่าจะล้นถังครับ แหม่ ถือว่าช็อตเด็ดนะครับ หรือว่าให้พี่น้องได้ชมกัน ไม่เป็นไร ค่อยๆแก้ ไล่ดูทุกอีกมุมหนึ่งครับ จะมืดแล้วนี่ครับ ดูตรงนี้ เป็นตาย้านพี่น้อง นี่ครับ ลอยเลย แท็กฝั่งนี้ลอยลำเลยครับนะ ลอยลำเลย ดูสิ อย่างนี้ครับนี่ ดีนะค้ำไว้ อาจจะอยู่ เดี๋ยว คือมันจะเหมือนจะยุบไปทีละนิดครับนะ ถ้าคืนนี้ไม่กู้นะครับ น่าจะหงายไปด้านนู้นแหละ ถ้าหงายไปก็อาจจะต้อง <laughs> ใช้เครนเปล่าครับนะ ใช้เครนดึง แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยแก้กัน 6BG ครับ 6 สูบเทอร์โบ Direct Injection ระบายความร้อนด้วยโออิชิ เอ้ย ระบายความร้อนด้วยน้ำ <laughs> ช่วงนี้เย็นๆต้องโออิชินี่ครับ ก็ปุงกีใหญ่ ไม่ ตรงนี้นี่เพิ่งเดินลงมาว่าจะทำนะครับ เพิ่งรับงานตรงนี้ ไม่มีซึมครับ โครงสร้างหรือว่าช่วงล่างยังดีอยู่ ไม่ค่อยได้เจอ ถือว่าสุดนะพี่น้อง สุดจัด ใบแท็ก 80 เซน เดี๋ยวผมดูว่าเป็นโรลเลอร์หรือแคเรีย โอ้ เป็นโรลเลอร์ครับนะ ตัวนี้น่าจะ อาจจะผลิตที่อินโดนีเซียครับนะ ประกอบอินโด โอ้ เล่นท่ายากพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อ รถกำลังเดินทางมาช่วยครับนะ มาช่วยกู้กัน <laughs> ต้องกดแล้วครับ เปิดข้างตรงนี้ให้ลึก แล้วก็กดลงมา น่าจะโอเคครับ ไม่มีปัญหา เพราะว่าตรงนี้ทิ่มไปไหม เดี๋ยวดู อึ๊บ อึ๊บ <laughs> ดูอีกมุมหนึ่งครับ โอ้ เห็นเครื่องไหมพี่น้อง 6BG อยู่นู่นครับ ยังปกติอยู่ นี่ก็ทิ่มไหม นี่เก๋งไม่โดนครับ ไม่โดน โอ้ ยังมีบูมอาร์มปุงกีค้ำอยู่ครับ ก็ยังโอเคอยู่ โอ้ แต่ท่านี่ โอ้ มันขนาดผมเดินยังยุบนะครับ ยังยุบเลยนี่ ก็ให้ดูกัน ที่จริงถ้าเราดึงดินมาเยอะๆ มันต้องแทงดูก่อนครับ ว่าตรงนี้เป็นเลน โอ้ ขี้สิกดิพี่น้องนี่ <laughs> หลายโพดนะ อันตราย อันตรายไหม ก็ไม่เป็นไรพี่น้อง ยังไหวอยู่ครับ ยังไหว เดี๋ยวกู้ให้ครับ ขนาดนี้ไม่มีปัญหา ก็มันเป็นไม่ตั้งใจให้เกิดพี่น้อง เดี๋ยวก็ค่อยๆ แล้วก็ <laughs> ดึงกดบั้นท้ายลงมาก็น่าจะได้ครับ แต่ว่าต้องเปิดตรงนี้ลึกๆ หน่อย ก็จะได้ แต่ไม่ค่อยเจอครับ เล่นท่ายากอย่างนี้นะ ดูดิ ลอยครับนะ แท็กลอยเลย โอ้ ดูโครงสร้างเขา เห็นท้องอ่างเครื่องครับ แล้วก็เอว ข้างล่างก็เป็นรูที่ว่า พี่น้องบอก เอ๊ะ รถมันหมุนตัวเองได้ยังไง หมุนรอบตัวเองนะ บางท่านก็งง ลอยเลย เอา ตอนนี้ 6 โมงกว่าแล้วพี่น้อง 6 โมงเย็น โอ้ อาจจะรอบอดี้การ์ดหรือว่าผู้ช่วยมาครับนะ เดี๋ยวเอาอีกคันหนึ่งมาช่วยดึง มาช่วยกดก็จะใช้ได้ ก็ไม่ได้ตั้งใจให้เกิด ทุกอย่างแก้ได้พี่น้องนะ ให้กำลังใจ ให้กำลังใจ เอา สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator and Truck สรรหารถทุกรุ่น หรือว่ารถที่เกิดอุบัติเหตุจากการทำงานนะครับ เราไม่อยากให้เกิด เดี๋ยวก็คงไม่มีอะไรเสียหาย เราเปิดฝั่งซ้ายนะครับ ตรงนั้นให้ลึกๆ แล้วก็กดลง น่าจะกลับมาใช้งานได้อีก อ้าว ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ
ลุงฮะ ปกติ